สวัสดีครับ ตำรวจบ้าน ทีปกร ฟาร์ม ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็สิได้ มีเรื่อง มาเล่าสู่ พี่สู่น้องฟังอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านมีเวลา ว่าง ตอนบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็สิมาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตำรวจบ้านก็สิมาเว้าเรื่อง รางอาหารพี่น้อง นี่พี่น้อง รางอาหารของตำรวจบ้าน มันมีข้อดีข้อเสีย หลายอย่างพี่น้องข้อดีมันก็มี ข้อเสียมันก็มีล่ะพี่น้อง ข้อดีของ รางอาหาร ตำรวจบ้านนี่ก็ นี่ครับ ข้อดีของมัน ข้อดีของมันก็คือ มันกว้างล่ะพี่น้องมันกว้าง คือ เฮาวัดแล้วก็ได้ประมาณเมตรหนึ่งล่ะพี่น้อง ความกว้างของมัน ความยาวของมันก็ จากนี้ไปหา สุดพุ่นก็ เจ็ดเมตรแหละพี่น้อง สองห้องเจ็ดเมตร มันก็เป็นข้อดี ของรางอาหารตำรวจบ้านแหละพี่น้อง ข้อดีของมันก็คือมันมันใส่หญ้าได้หลายนะพี่น้องนี่ มันใส่หญ้าได้หลาย เฮา ตอนเช้านี่เฮาเอาหญ้ามาให้งัวกินนี่พี่น้อง เฮาบ่ต้องเติมหลายเที่ย เฮาใส่เที่ยเดียวพี่น้อง ใส่เที่ยเดียวมันก็พอนะพี่น้อง งัวมันกินตอนเช้าแล้วก็ฮอด พุละ ตอนบ่าย นี่ครับพี่น้องงัวผม หลังจากที่มันกินหญ้าเราได้เนี่ยพี่น้องนี่ เอาเอาหญ้าใส่ให้มันเต็มราง มันก็กินเบิดรางล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องมันก็กินเบิดรางนะครับ มันก็สิเหลืออยู่ตั้งแต่เศษแก่ๆมัน ลำแก่ๆมันที่มันกินบ่ได้นะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นข้อดีของมันเด้อพี่น้องเด้อ ที่รางอาหารมันใหญ่แล้วก็ยาว งัวผมกินแล้วนะพี่น้องมันกินอิ่มแล้วมันก็ไปนอนเว้นเลยพี่น้อง นอนเว้นเบิดสู่ตัว บ่มีตัวใดบ่นอนเว้นเลยพี่น้อง งัวน้อยแฮงนอนดีพี่น้อง ข้อพับแรงแงอยู่ มื้อนี้ก็เป็นภาพบ่ดีแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ฝนมันตกอีกแล้วล่ะพี่น้องบ้านลั่นมันฝนตกดีดี ถ่ายคลิปมื้อใดก็ฝนตกซุมื้อพี่น้อง ฝนตกแทบซุคลิป เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน นี่พี่น้องเบิ่งง้อผมครับพี่น้อง มันนอนเว้น หลังจากที่มันกินยาแล้ว มันก็นอนเว้น ครับ นอนกองกันแล้วพี่น้องนี่ ง้อน้อยนอนบัดง้อตายเลยพี่น้องนี่ ข้อพับเล็งแงงนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อดีของรางอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ข้อดี ที่เฮ็ดรางอาหารใหญ่เด้อพี่น้อง ข้อเสียของมันก็คือนี่แหละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่คือข้อเสียของมันเด้อพี่น้องเด้อ คือ พื้นนะพี่น้องพื้นที่มัน ยืนกินหญ้านะยืนกินอาหารนะพี่น้อง ตำรวจบ้านก็บ่มีเงินเทปูนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ให้มันยืนกินแบบธรรมชาติแหละพี่น้อง ให้มันยืนกินแบบ อยู่กับดินนี่พี่น้องเบิ่ง นี่คือข้อเสียของมันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตำรวจบ้านว่ามันเสียหลายอยู่เด้อนี่ มันเฮ็ดให้มันเละพี่น้องเพราะว่าหน้านี่มันเป็นหน้าฝน ขนาดหน้าแล้งนะพี่น้อง หน้าแล้งแท้ๆเดือนสี่เดือนห้านี่ บ่มีฝนตกจักเที่ยนี่มันก็ยังเละเลยพี่น้อง อันนี้หน้าฝนนี่มันเละครับพี่น้องเละหลาย ตำรวจบ้านก็สิมี ก็ได้วางแผนไว้แล้วล่ะว่าที่เทปูนพี่น้อง ปีต่อไป ที่สิได้เทปูนให้มัน อันนี้ก็คือข้อเสียของ รางอาหาร ที่บ่ได้เทปูน หมองมันยืนกินยาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อเสียเนาะพี่น้องเนาะ เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง พี่น้อง ข้อเสียของมัน นี่พี่น้อง ข้อเสียของมันก็คือมันอยู่ มันอยู่นอกชายคานะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งชายคา ชายคาไอ้คอกงัวผมเนี่ยครับ มันอยู่นอกหรือว่ามันเสมอกันพอดีนะพี่น้อง เวลาฝนตก เวลาฝนตกมา ฝนมันก็สาดได้แหละพี่น้อง สาดเข้าหางัวเฮาเนี่ยพี่น้องนี่ สาดเข้าหางัวเฮาเวลางัวเฮากินหญ้า ฝนมันก็สาดเข้ามาได้นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันพี่น้องสิเฮ็ด รางหญ้า อยู่ข้างนอกคือตำรวจบ้านนี่ก็ ให้เอาต่อหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อหลังคาออกมาจากน้อยนึง จากสองเมตร หรือสามเมตรเนี่ยพี่น้อง ให้มันกันฝนได้ กันแดดได้เลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผลดี กับเจ้าของ ผู้ที่เฮาเอาหญ้านี่ครับมาให้งัวเนี่ยก็สิบ่ได้ตากแดดตากฝนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิเป็นผลดีกับงัวเฮาเด้อพี่น้อง ผลดีกับงัวเฮา งัวเฮาก็สิบ่ได้ ถูกฝนนะพี่น้องเวลากินหญ้า อันนี้ก็เป็นข้อเสียครับพี่น้องนี่ เฮาก็ปรับแต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮามีเงินเฮาก็ต่อหลังคาออกมาอีกหน่อยนึงพี่น้อง ต่อหลังคาออกมาแล้วก็ ให้มันกันฝนกันแดดได้เลยพี่น้อง เฮาเองก็สิได้สำบายบ่ได้ตากฝน ตากแดดเอาหญ้าให้งัวล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มันมีข้อดี แล้วก็ข้อเสียพี่น้อง นี่ครับข้อเสียของมันก็คือมันเละพี่น้องมันเละ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เฮ็ดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งโตงัวของตำรวจบ้านที่ล่ะพี่น้อง หม่องมันนอนนี่มันบ่ได้แฉะเด้อพี่น้องหม่องมันนอนเนี่ยแห้งดีดี มันบ่ได้แฉะเวลามันนอนมันก็นอน หม่องนี้ละแต่ว่าเนื้อตัวงัวครับพี่น้อง เบิ่งที่ล่ะตำรวจบ้านกำลังเบิ่งอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ย กำลังสังเกตอยู่นะกับพี่กับน้องนี่ล่ะ พร้อมๆกันเนี่ยนะครับเวลามันแกงหางพี่น้อง งัวมันไปกินหญ้าอยู่หม่องมันเละๆเนี่ยพี่น้อง หางมันก็ไปถือกับขี้ตมเลยพี่น้อง หัวมันเละ หางไปถือกับขี้ตม มันก็ เอาหางมันอะไรแมลงนะพี่น้อง อะไรแมลง ว่าที่เป็นเรียกว่าว่าที่เป็นแมลงวัน ว่าที่เป็นยุงนะพี่น้องเนาะ ไล่มันนี่ครับพี่น้องมันไล่ลงกับที่ หางมันถือขี้ตมมันก็ไปถือโตของเจ้าของเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ้ง มันก็ไปถือโตมัน เฮ็ดให้ โตของงัวเฮาเนี่ยพี่น้อง ติดขี้ตมเลยพี่น้อง ติดขี้ตม เฮ็ดให้ผิวพรรณงัวเฮาเนี่ย มันมีแต่ขี้ตมเลยพี่น้อง มันดูบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเบิ่งแล้วมันก็ดูบ่ดี อันนี้ก็เป็น ข้อเสียอีกเด้อพี่น้องเด้อเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่ง ที่หม่องกินอาหารของงัวเฮาเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับนี่มันเละ แล้วมันก็หางของงัวเฮาเนี่ย มันก็ลงไปถือขี้ตมพี่น้อง ถือขี้ตมแล้วมันก็ เอามาไล่มาแลงเนาะหางงัว มันก็เป็น อุปกรณ์หนึ่ง ที่มันไล่แมลงนะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ หลังงัวของเฮาเนี่ยครับผิวงัวของเฮาเนี่ย ถูกขี้ตม ก็เลยเฮ็ดให้ผิวงัวของเฮาบ่งามพี่น้อง นี่ครับมันเป็นข้อเสีย อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับนี่คือรางอาหารฝั่งทั้งนี่แหละครับ ฝั่งทั้งทิศตะวันตกนี่พี่น้อง รางอาหารมัน มันแคบพี่น้อง รางอาหารที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยมันแคบ แคบแล้วเวลาเฮาเอาหญ้าเนี่ยครับพี่น้องเอาหญ้ามาให้ มาให้งัวเฮาเนี่ย งัวเฮากินหญ้าแล้วมันเฮ็ดเหี่ยพี่น้องนี่ครับ มันสิเฮ็ดเหี่ยเฮ็ดหก หลายพี่น้อง ทิ่มหลายแต่ละมื้อเนี่ย ครับนี่มันเฮ็ดเหี่ยแล้วมันก็ บ่กินได้พี่น้องเฮ็ดเหี่ยแล้วมันก็บ่กินมันก็เหยียบใส่ไปนำกันนี่พี่น้องนี่ อันนี้ก็คือข้อเสียของ รางอาหารที่บ่ได้มาตรฐานนะพี่น้อง ความสูงมันอาจสิได้เด้ความสูงมันนะพี่น้องความสูงอาจสิได้อยู่ แต่ว่า ความกว้างเนี่ยบ่ได้พี่น้องความกว้างบ่ได้ อันนี้ฝั่งนี้มันแคบพี่น้องมันก็เลยเป็นข้อเสีย นี่ครับหลังคามันครับนี่ ข้อเสียอีก เพราะว่ามันอยู่นอกชายคาพี่น้องมันเสมอกับชายคาพอดี อันนี้ก็คือกันกับฝั่งทางนาละพี่น้อง เวลาฝนตกมาเฮาก็ได้ตากฝนได้พี่น้อง ฝนตกมาเฮาก็ได้ตากฝนนี่พี่น้องเอาหญ้านี่ครับพี่น้อง เอาหญ้าให้งัวเฮากินนี่ เฮาก็ต้องมายืนตากฝน เอาหญ้าให้งัวล่ะพี่น้องอันนี้คือคือข้อเสียพี่น้อง ข้อเสียที่เฮาเฮ็ดรางอาหารบ่ บ่ได้มาตรฐานแล้วก็หลังคา บ่ได้มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮามีเงินเฮาก็ต่อออกมาอีกครับนี่ฟังนี่ข้างนี้พี่น้อง ต่อออกมาเฉพาะรางอาหารนี่ก็ได้พี่น้อง ต่อออกมาเฉพาะรางอาหารเฮาบ่ต้องต่อยาวก็ได้พี่น้อง ต่อกันฝน เวลาฝนตกเฮาก็จะได้เอาหญ้าของเฮาเนี่ยพี่น้อง ขึ้นราง ให้งัวเฮากินเนี่ย ได้แบบสบายสบายแล้วพี่น้องบ่ได้ตากฝน อันนี้ก็เป็น ข้อเสียครับข้อเสียของรางอาหารที่บ่ได้มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็ไปปรับใช้ในคอกในฟาร์มของพี่น้อง ก็คืออย่าเฮ็ดแบบผมพี่น้อง คันเฮ็ดแบบผมนี่มันเป็นข้อเสียมันหลาย อันนี้ก็คือข้อเสียของรางอาหารครับ บัดนี้ผมสิมาเว้าเรื่องข้อดีครับนี่ข้อดีของรางอาหาร ข้อดีของรางอาหารเฮ็ดแบบนี้ก็คือมันเป็นรางอาหารแบบ บ้านๆเด้อพี่น้องเด้อคอกงัวของเฮานี่เป็นคอกงัวบ้านๆ เฮาก็เลยเฮ็ดรางอาหารแบบบ้านๆพี่น้อง เฮาเฮ็ดเอาไม้เฮ็ดแต่พี่น้อง เวลาเฮาเอาไม้เฮ็ดนี่เวลาเฮารื้อนี่มันรื้อง่ายพี่น้อง เฮาอยากรื้อ ฝั่งนี้โอ้ยมันแฉะมันจืดหลาย เฮาอยากรื้อออกเฮาไปเฮ็ดฝั่งใหม่ครับไปเฮ็ดฝั่งพูนก็ได้พี่น้อง หรือเฮาจะไปเฮ็ดฝั่งทางหลังพุ่นก็ได้พี่น้องนี่ เฮาก็รื้อออกได้ง่ายนะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของมันเด้อพี่น้องเด้อ ข้อดีของรางอาหาร บ้านๆเพราะว่ามันเป็นรางอาหารที่ว่าเอาไม้เฮ็ดแต่พี่น้องเฮารื้อออกแล้วเฮาก็เอาของเก่าเนี่ยพี่น้องนี่ ของเก่ามันนี่ล่ะไปเฮ็ดอีกได้อีกครับพี่น้อง ของผมนี่ก็รื้อมาสามเทียสี่เทียแล้วเด้พี่น้องนี่บ่แม่นว่าบ่รื้อได้นี่ ผมปรับเปลี่ยนมานี่สามยกสี่ยกแล้วพี่น้อง ไม้ก็ยังดีอยู่พี่น้องบ่หัก บ่เพ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือข้อดีของรางอาหารที่เอาไม้เฮ็ดแต่พี่น้อง ถ้าเฮามีเงิน เฮาได้เฮ็ดคอกของเฮาได้มาตรฐานแล้ว เฮาก็สิเฮ็ดแบบรางอาหาร ปูนซีเมนต์นะพี่น้อง ปูนซีเมนต์ คือร้านอาหารไอ้ ฟาร์มทั่วๆไปที่เพิ่นเฮ็ดกันนะพี่น้อง ซึ่งซึ่งเป็นรางอาหารที่ ได้มาตรฐาน อันนั้นเฮาก็ต้องเฮ็ด คอกงัวของเฮาเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดคอกงัวของเฮานี่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด เฮ็ดดีๆพี่น้องเฮ็ดให้มันได้มาตรฐานซะก่อน พอเฮาเฮ็ดคอกงัวของเฮานี่พี่น้อง ได้มาตรฐานแล้ว เฮาจังค่อยเฮ็ดรางอาหาร แบบมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาเฮ็ดคอกงัวบ่ได้มาตรฐาน เฮาไปเฮ็ด รางให้มันกินหญ้ากินอาหารเนี่ยแบบมาตรฐานเนี่ย อันนั้นมันสิเปลืองได้พี่น้องมันสิสิ้นเปลือง บางที่ เฮาก็อาจจะได้รื้อได้พี่น้อง รื้อแล้วมันก็สิเสีย เสียเงินเฮาเลยพี่น้องที่เฮาลงทุนเฮ็ดไป มันสิบ่คุ้มค่าได้พี่น้องเด้อ อันนี้ตำรวจบ้านก็คิดได้ไว้ไว้แล้วละ ว่าต้องเฮ็ด คอกงัวของเฮาเนี่ยใหม่ รางอาหารเฮาก็ต้องเฮ็ดใหม่ พื้นที่งัวยืนกินหญ้าเนี่ยก็ต้องเฮ็ดใหม่นะพี่น้อง ในเมื่อเราเฮามีแนวใหม่ๆเบิดนี่ครับ หลังคาเฮาก็ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นหลังคาโมเดิร์น ซึ่ง ตำรวจบ้านก็ มีแนวความคิดไว้แล้วไว้แล้วละว่าสิเฮ็ดพี่น้อง ปีต่อๆไป ถ้าเฮามีคอกได้มาตรฐานแล้ว เฮาก็จังค่อยเฮ็ด รางอาหารแบบมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาเฮ็ดก่อน แล้วเฮามารื้ออีกนี่มันก็เปลืองงบประมาณล่ะพี่น้อง มันสิเสียเงินโดยใช้เหตุเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผลดีของมันก็คือมันเป็นรางที่ว่าใหญ่อะพี่น้อง ใหญ่กว้างแล้วก็ยาว แต่ว่าผลเสียของมันก็คือมันอยู่ นอกชายคานะพี่น้อง นอกชายคาเฮ็ดให้แดด ส่องได้ก็แดดนี่ดีอยู่เด้พี่น้องแดดเนี่ยแต่ว่าฝนน่ะบ่ค่อยดีพี่น้อง งัวบ่มักฝนถ้าแดดเนี่ยมันมักอยู่ เมื่อเช้านี่ผมกา ได้ตักเอาเนี่ยครับพี่น้องนี่ ได้ตักเอาขี้งัวนี่พี่น้องนี่นี่มองมัน ยืนกินอาหารเนี่ยครับนี่ แต่ก่อนมันบ่เป็นแบบนี้ได้พี่น้องนี่ มันหนาพี่น้องมันหนา ผมย่างลงไปมื้อเช้าเนี่ยครับลูกน้องคนหนึงนี่ เกือบเพียงหัวเข่าพี่น้อง มันลม งัวเฮายำซุมือเหยียบซุมือยำซุมือ โดยเฉพาะขาหลังมันได้พี่น้องเด้อขาหลังของงัวมันบ่ มันบ่อยู่ซื่อๆได้พี่น้อง เพราะว่ามันมีแมลง มี แมงวันมีเหลือกมียุง มันก็เอาขาหลังมันนี่ละเตะ ปลาย ยำแล้วมันก็ฉี่ลงพี่น้อง ฉี่ลงเหี่ยวลงเฮ็ดให้ หม่องที่มันยืนกินยาเนี่ยพี่น้องมันเละ เละแล้วมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นนะพี่น้องเพราะว่ามันฉี่ใส่เลยฉี่ใส่ซุมือซุมือ ตำรวจบ้านก็เลยเอาพลั่วแหละพี่น้องมื้อเช้านี่ ตักออก นี่พี่น้องตักออกก็ได้นี่พี่น้องนี่ ปูนพี่น้อง เอาไปทิ่มไว้ข้างหัวก่อนพี่น้อง ว่ามันได้เป็นตันนะพี่น้องมื้อเช้านี่ สองคนกับลูกน้อง เฮ็ดกันอยู่ เป็นชั่วโมงซะสิแล้วพี่น้อง ครับอันนี้ก็มีข้อดีข้อเสีย ของรางอาหารแล้วก็ของ พื้นที่มันยืนกินอาหารกินหญ้าได้พี่น้องเด้อมาเว้าให้พี่น้องฟังมาแชร์ให้พี่น้องฟังให้พี่น้องนะไปปรับใช้ใน ฟาร์มของท่าน ในคอกงัวของท่าน ว่า สิเฮ็ดแบบนี้บ่หรือว่า สิบ่เฮ็ดอันนี้ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตำรวจบ้านก็แนะนำได้ส่ำนี้ละ เพราะว่าตำรวจบ้านประสบอิหยังเห็นอิหยัง อยู่ในคอก งัวของตำรวจบ้านนี่ ตำรวจบ้านก็เอามาเล่า สู่ พี่น้องฟังทุกเรื่องพี่น้อง อันใดที่มันดีเฮาก็เก็บไว้ อันใดที่มันบ่ดีเฮาก็บ่ต้องเก็บไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเสาไอ้ คอกงัวตำรวจบ้านพี่น้อง งัวมันส้นกันพี่น้องมื้อหั้น ส้นกันแล้วมันก็ไปตำเด้อพี่น้องเด้อตำแล้วก็เฮ็ดให้เสามันหักนะพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อนะมัน มันบ่ตรงเด้อพี่น้องเสามันหัก อันนี้ก็คือคอกงัวที่บ่ได้มาตรฐานนะพี่น้อง เสามันเป็นเสาหน้าซีเสาปูน ซึ่งราคามันก็ถูกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนมันก็เป็นคอกไก่ ตำรวจบ้านก็มาปรับเป็นคอกงัว วันนี้มันเสามันน้อยนะพี่น้องเสามันน้อยงัวมันส้นกันเหมือน มันใจให้อหย่างของมันก็บ่ฮู้ละมันส้นกันมันก็ไปตำเลยพี่น้อง ตำแล้วก็เฮ็ดให้เสามันหัก อันนี้ก็เป็น คอกที่บ่ได้มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง กับรางหญ้า <coughs> นี่พี่น้อง รางหญ้าที่บ่ได้มาตรฐาน เวลาเฮาเอาหญ้าให้งัวกินเฮาก็ได้ตากฝนนะครับเป็นมื้อใดฝนตก นี่ครับข้อเสียของมัน ข้อดีของมันก็คือมันลื้อง่ายแหละพี่น้อง เอาสิลื้อไปทางใดก็ได้ลื้อมื้อใดก็ได้ อันนี้ก็มีข้อดีอยู่ ปนกันแล้วครับทั้งข้อดีข้อเสียนี่พี่น้อง เขาอยากลื้อเขาก็ลื้อได้เด้อพี่น้องเด้อเขาอยากลื้อไปทางไหนเขาก็ลื้อได้อันนี้ก็คือข้อดี ข้อเสียของมันก็คือมันอยู่นอกพี่น้องมันอยู่นอกชายคา เฮ็ดให้ ฝนตกเฮาลำบากตอนนี้เฮาเอาหญ้าให้งัวกินนะพี่น้อง นี่ครับงัวของผมบรรยากาศ มันกินหญ้าแล้วเด้อนี่ กินหญ้าแล้วแล้วมันก็มานอนพี่น้องมันนอน งัวผมก็ บ่ถือว่าอ้วนดอกพี่น้อง ก็เป็นงัวที่ว่าดูดีแหละพี่น้องหุ่นกำลังดูดี หน้าฝนเนี่ย มันก็อาหารการกินมันก็หลายเนาะหญ้าก็หลายแน่ มันก็เลยกินก็เลย อ้วนแน่พี่น้องก็ถือว่าใส่ได้ ก็ให้คะแนนก็เต็มร้อยก็ได้แปดสิบคะแนนพุ่นล่ะพี่น้อง ครับมื้อนี้กับผมก็มีเรื่องมีเล่ามาแชร์ให้พี่น้องฟัง ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพี่น้องก็อย่าลืม กด ติดตามให้ตำรวจบ้านแน่เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้ตำรวจบ้านแน่ ตำรวจบ้านบ่มี Facebook เด้อพี่น้องเว้าสุขีสุกิจเว้าให้พี่ให้น้องฟังนั่นล่ะให้พี่น้องกด ซอยตำรวจบ้านแน่กด แชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อจะได้ รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของตำรวจบ้าน ช่วงนี้ตำรวจบ้านมีเวลาตำรวจบ้านก็สิลงคลิป ให้พี่ให้น้อง เบิ่ง ซุมื้อซุมื้อล่ะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะได้ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วพี่น้อง เมมมันสิเบิด ซะก่อน มื้อนี้ก็สวัสดีครับ